FDC Shop ร้านขาย Robux rate 7และก็มีบริการอื่นอีกมากมาย เช่นการเติมเพชร Free Fire Valorant หรือว่า ROV สามารถใช้บริการใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม คุณเคยรู้ไหมว่าทำไมเราต้องทำการซื้อ game pass แบบ โอ้โห ดูดิ 450 Robux 1,200 Robux 450 Robux 350 Robux หรือว่า 2,700 Robux โคตรจะเยอะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือ 350 Robux เราซื้อไปเพื่ออะไร แล้วก็มันคุ้มค่าสำหรับตัวเราหรือเปล่า โอเค ก็เดี๋ยวเราไปตามหากันในคลิปกันดีกว่านะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยกันนะครับผม โอเค ใครกดแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมก็มากันต่อแล้วนั่นเองนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยกันนะครับผมก็นี้เนี่ยอยู่กับพี่เหมือนเดิมเลย KINGNONKD เรามาอยู่กับร่างลูก้าเหมือนเดิมนะครับผมโอเคก็คือในวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาบอกนั่นเองนะครับผมหรือว่าเราจะมาพูดเนาะเรื่องของ game pass ว่าซื้อมาเพื่ออะไรกันนะครับผมก็บางคนก็นั่นแหละว่าเฮ้ยซื้อแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่าว่าอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเหมือนกับรีวิวไหมและให้ความสำคัญมันด้วยละกันนะครับผมว่าซื้อมาเพื่ออะไรทำอะไรได้นะครับผมบางคนก็อาจจะซื้อมาอาจจะไม่คุ้มนะครับผมโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู game pass อันแรกกันดีกว่านะครับผม game pass อันแรกนะครับผมก็คือเป็นเงินคูณ2นี่นะครับผมหรือว่า 2x แล้วก็ money นะก็แปลว่าเงินคูณ2นี่นะครับผมเช่นผมซื้อแล้วนะคุณดูครับถ้าเราเนี่ยรับ quest เนี่ยนะครับผมนี่เราจะได้ตังค์ประมาณ 10,000 กว่าบาทใช่ไหมล่ะเดี๋ยวคนดูดูนะผมอาจจะได้ประมาณ 20,000 กว่าๆเลยนะคนดูนะครับผม 20,000 ถ้าเราทำ quest แบบ 10,000 เนี่ยเราก็ได้ 20,000 เลยแบบโคตรชิลนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้เงินเร็วอะไรประมาณนี้เนาะก็สามารถซื้อได้นั่นเองนะครับผมแนะนำนะโอเคเดี๋ยวผมทำการตัดไปตอนที่ผมทำ quest เสร็จกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ย quest ผมก็เหลือหนึ่งตัวก็เสร็จแล้วนี่นะครับผมทุกคนก็สังเกตตังค์ได้นะว่ามันเพิ่มขนาดไหนอะไรประมาณนี้เนาะโอเคนะครับผมก็จริงๆเนี่ยผมอยากใส่หูอันนี้ด้วย <laughs> เพราะว่าไอ้ลูก้ามันแบบว่าคือแบบหัวมันแบบนี่แหละโล้นเกินอ่ะโอเคปิดความโล้นก่อนเลยละกันหลังจากนั้นเนี่ยผมจะทำการฆ่าทุกคนได้ดูเลยคือมันคูณตังค์เนี่ยคูณ2เนี่ยถามว่าดีไหมเนี่ยนะครับส่วนตัวผมคิดว่าดีนะเพราะว่า ได้ตังค์ไปได้เร็วด้วยนะครับผมคือแบบบางคนแบบอาจจะงงว่าเฮ้ยเพื่อนครับยังไงยังไงเราก็ฟาร์มตังรอประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนี่คนเห็นป้าเพิ่มโคตรเยอะเลยนะครับผมคือคูณ 2 ไปนะครับผมโอเคนี่ไงได้ตังมา 25,000นี่นะครับผมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดวลต่อไปดีกว่านะครับผมก็แนะนำให้ซื้อนะสำหรับคนที่อยากได้ตังค์เร็วๆนี่นะครับผม game pass ชิ้นต่อไปเนี่ยนะครับผมแน่นอนเลยคือดาบนี่เลยนี่นะครับผม Dark Blade นี่นะครับผมราคาก็ประมาณ 1,200 Robux นี่นะครับผมนะก็ถือว่าแพงไหมเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าแพงนะครับโอเคนะครับผมก็ซื้อ rate 4ก็ประมาณกี่ร้อยอะ300ป่ะประมาณนั้นนี่นะครับผมใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมนานๆทีซื้อไงผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับขาย rate อะไรกันนะตอนนี้นะครับผมโอเคก็สามารถไปสนับสนุนได้คือเป็นร้าน FDC Shop ตอนนี้เขาขาย rate 6 rate 7อยู่นี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึง game pass ชิ้นนี้ก่อนเลยละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยแต่ว่าสำหรับผมนะถ้าเกิดว่าใครเล่นนานๆหรือว่าอยากจะเล่นโหดๆเลยหรือว่าฟาร์มดีเลยก็แนะนำให้ซื้อได้เลยนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับผมก็แนะนำเนาะสำหรับคนที่อยากซื้อเนาะถือว่าแรงนะครับผมแล้วก็ดีด้วยนะครับสำหรับการ PVP แน่นอนครับดาบชิ้นนี้ก็ทำการ rework แล้วเนี่ยนะครับผมกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคนดูครับก็ถือว่าหน้าตาหล่อเหลาอยู่นี่นะครับผมหรือว่าเป็นโยรู V3 จริงไม่ใช่โยรู V3 นะครับผมก็คือเป็นการ remodel หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอการอัปเดตนี่นะครับผมเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นแอดมินนะครับแล้วก็เช่นกันครับผมก็ไม่ใช่แอดมินผมก็ไม่รู้นะครับโอเคนะครับผมก็นั่นแหละผมแนะนำนะครับผมใครที่อยากซื้อก็ซื้อได้นะครับบอกเลยว่าดีนะครับผมดีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าคือฟาร์มเนี่ยดีแน่นอนนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยฟาร์มแบบนี้ใช่ไหมนะคือแบบมันแรงด้วยนะฮะนี่ damage ก็ <laughs> รุนแรงรุนแรงมากๆนะครับประมาณนี้นะผมก็แนะนำเลยนะครับราคาอยู่ที่ 1,200 Robux โอเคนะครับผมก็ game pass ชิ้นต่อไปเลยนะครับ game pass ชิ้นต่อไปเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะแนะนำดีหรือเปล่านะครับก็คือเป็นคูณ 2 ค่า mastery ค่า mastery คืออะไรนะครับบางคนอาจจะงงเนาะทุกคนเนี่ยลองสังเกตขวามือนะตรงนี้นะครับผม แล้วก็ดู skill นะครับผมสมมติผมเป็นผลปีศาจเนาะโอเคผลปีศาจเนี่ยมันก็จะใช้ค่า mastery ตามเวลเลยนะครับผมค่า mastery สมมุติใช่ไหมเรามี0ใช่ไหมล่ะเราก็ไม่สามารถใช้อันนี้ได้นะครับผมเพราะว่าเราต้องการ1ใช่ไหมล่ะก็ต้องฟาร์มตรงนี้เนี่ยให้ถึง1นี่นะครับผมตอนนี้ผมก็300กว่าละแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยแน่นอนครับ250เนี่ยนะครับผมก็คือเป็น skill นี้เนาะ skill แป๊บนึงนะ skill นี้เนี่ยนะครับผมเนี่ย skill เนี่ยคือมันต้อง 250 เท่านั้นเองนะครับผมก็คือเราต้องฟาร์มค่า mastery เนี่ยจนถึง 250นี่นะครับผมเช่นแบบว่าคือถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยไม่ซื้อคูณ2เนี่ยถามว่านานไหมเนี่ยนะครับผมตอบเลยว่านานเหมือนกันนะครับผมก็แนะนำเลยก็ให้ซื้อได้นะครับผมสำหรับคูณ2อันนี้มันดีเนี่ยนะครับผมเพราะว่ามันคูณ2นะเว้ยแต่ว่าถามว่าเฮ้ยเวลาเรารับเวลเนี่ยมันจะคูณกับเวลไปด้วยเลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้สมมติถ้าเราแบบว่ามันไม่คูณนะเว้ยคนดูเข้าใจไหมคือเองต้องฆ่า monster เท่านั้นเองนะครับผมอาจจะพูดงงๆนะก็เอาง่ายคือรับ quest ไม่ได้ช่วยแบบว่าเป็นคูณ3เว้ยเอาง่ายนะครับผมพูดก่อนนะคือ ถ้าเกิดรับเวลก็คือเป็นของแค่เงินแล้วก็เวลแค่นี้เองนะครับผมแต่ก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากเพิ่มค่า mastery เนี่ยต้องฆ่าศัตรูนี่นะครับผมไม่ใช่ฆ่าตัว 3 2 1ไม่ใช่ฆ่าไม่ใช่3 2 1ไม่ใช่ฆ่าศัตรูสินะครับผมก็คือเราต้องฆ่าไอ้ตัวนี้นะครับผม monster แบบนี้นะนี่นะครับผมมันก็จะขึ้น mastery แถวๆนี้นะตรงนี้นะครับผมนี่ค่า mastery ประมาณนี้นะครับผมโอเคก็นั่นแหละนะครับผมสำหรับ game pass นี้ก็แล้วแต่คนนะจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครรีบใช้ skill ก็ได้นะครับซื้อเลยแนะนำนะครับผมเพราะว่าดีมากๆนะครับผมแล้วมันก็จำเป็นมากๆด้วยนะฮะบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจำเป็นจริงเหรอพี่อะไรประมาณนี้มันจำเป็นนะครับสำหรับคนที่รีบนะสำหรับคนที่ไม่รีบก็ไม่จำเป็นเลยนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆแบบชิวๆสบายๆของสไตล์เราเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับ game pass ชิ้นนี้เนาะผมก็รีวิวประมาณนี้ราคาก็ไม่แพงมากครับ450นะครับซื้อกันได้เลยนั่นเอง game pass ชิ้นต่อไปนะครับผมก็นี่เลยนะครับผมก็คือเป็นเรือนะครับผมเรือยังไงเรือ S ของเรานี่นะครับผมก็ความเร็วเนี่ยความแรงเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ต่างจากอะไรนะก็ต่างอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเร็วมากแต่ว่าผมแนะนำเลยก็คืออย่าไปซื้อก็ได้นะ หรือใครจะซื้อก็ได้นะแต่ว่าส่วนตัวผมนะ ผมเนี่ยซื้อมาเนี่ยเอาไว้เดินเกาะใช่ไหมล่ะแต่ว่าใครที่แบบไม่รวยมากเนี่ย พูดอย่างนี้ไม่ได้ดิมันก็เหมือนกับเหยียดใช่ไหมล่ะคือแบบใครที่แบบมีตังค์เยอะแหละแต่แบบกูก็ใช้เรือแบบกากดีๆก็ได้นี่มันก็มีเหมือนกันนะครับก็คือมีอีกเรือหนึ่งนะครับที่แบบเราไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้ซื้อเรือเอสอะไรประมาณนี้เนี่ยเพราะว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะนั่นแหละนะครับผมก็ไม่ค่อยแพงแหละแต่ก็แพงอยู่นี่นะครับผมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าผมเนี่ยแนะนำเลยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากซื้อเนาะเปลือง Robux อะไรประมาณนี้เนี่ยเอา Robux ไปซื้อเสื้อผมเองก็ได้นะครับโอเคเรามาซื้อเรือคันนี้เว้ยคนดูเรือฟรีอันนี้เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็เร็วแรงเหมือนกันนะครับผมทะลุนรกเหมือนกันนะ อันนี้ก็เร็วเหมือนกันนะครับผมก็ ไม่ต่างอะไรกันมากอ่ะมันก็เร็วอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับอันนี้เนาะผมก็แนะนำนี่นะครับประมาณนี้สำหรับเรือ game pass ชิ้นนี้นี่นะครับผมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อแล้วกันสำหรับตัวผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นไงต่างๆผมก็เมนกันด้วยแล้วกันนะครับ game pass ชิ้นต่อไปนะครับผมก็คือเป็น game pass ที่แบบว่าตามหาผลนี่นะครับผมถามว่าพี่อ้นครับมันจำเป็นหรือเปล่าสำหรับผลไม่ใช่ผลดิ game pass ชิ้นนี้เนี่ยนะครับผมก็ถามตรงๆเลยพูดตรงๆเลยก็ว่า สำคัญอยู่นะครับผมคนดูครับมันสำคัญก็คือแบบว่าเราเนี่ยนะครับผมสามารถที่แบบเราจะไปตามหาผลปีศาจใช่ไหม สมมติผมไม่มีผลปีศาจเอ้ยผมไม่มี game pass เลยนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าผลเกิดตรงไหนอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามี game pass นะครับผมก็มันจะช่วยบอกเลยบอกเวลาว่าไม่ใช่บอกเวลาดิบอกว่ามันอยู่จุดไหนมันจะขึ้นเป็นเลขเลยนะครับผมให้เราเดินตามเลขไปให้มันเหลือเป็นศูนย์เองนะครับผมก็นั่นแหละเดินตามไปเลยนะครับผม game pass ชิ้นนี้บอกเลยว่าโคตรจะดีแล้วก็คุ้มมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากยังไม่มีก็อย่าลืมไปซื้อด้วยแต่ราคากูบอกเลยว่าโคตรแพงแพงมากๆนะครับผมแต่ก็ ใครเนี่ยที่จะซื้อก็มันก็คุ้มแหละถ้าเกิดว่าใครมีเงินเนาะก็ซื้อมาเหอะนะครับผมถ้าเกิดว่าตังค์มึงเหลือ <laughs> ซื้อไปเหอะนะครับผม 2,700 ไหมนะครับผมประมาณนั้น แต่ก็ผมแนะนำเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่าแพงเกินนี่นะครับก็ เอาเป็นทางที่ดีก็คือให้เพื่อนช่วยหาก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกจุดเกิดอีกทีเลยด้วยกันไปดูคลิปแบบยูทูบเบอร์ก็ได้นะครับยูทูบเบอร์ก็บอกแล้วว่ามีผลเกิดจุดไหนบ้างอะไรประมาณนี้เนาะก็สามารถไม่จำเป็นต้องซื้อ game pass ก็ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ game pass ชิ้นต่อไปนี่นะครับผมก็เป็นการ drop นี่นะครับผมก็คือเป็น drop item อะไรประมาณนี้เนาะบางคนก็เพิ่งมาเล่นเกมนี้เนี่ยอาจจะงงๆว่า game pass อันนี้เนี่ยมันคืออะไรวะพี่นะครับผมที่มันเป็นแว่นตาโดฟามิงโก้เนี่ยนะครับที่ผมขึ้นให้ตลอดเวลาเนี่ยก็คือมันจะช่วยการ drop item นี่นะครับผมเช่นเราไปตีรออย่างเงี้ยนะครับผมนี่ก็จะ drop เป็นหมวกใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมหมวกนี้เนี่ยนะครับผมโอกาส drop เนี่ยมันก็ได้อยู่นี่นะครับผมแต่อาจจะได้ยาก สำหรับคนที่ซื้อคูณ2เนี่ยนี่นะครับผมก็จะ drop ได้โคตรง่ายนะครับผม กูพูดไม่ได้จริงว่าคนดูถ้าเป็นจริงเนี่ยนะครับ ไม่ต้องซื้อผมพูดตรงเลยว่าไม่มึงไม่ต้องซื้อครับมันเปลืองครับคนดูมันเปลืองไงนะครับผมอะซื้อคูณ2นะเว้ยผมตีแทบตายกูยังไม่ได้ดาบรอเลยครับตอนนี้ยังไม่ได้ดาบรอเลยนะครับไออ้นเนี่ยรู้ป่ะคนดูผมยังไม่ได้ดาบรอเลยนะครับผมไอลูก้าถึงกับงงเลยผมไม่ได้เลยเว้ยคือแบบผมตีไปประมาณ 5-6 ตัวผมยังไม่ได้เลยอะคิดดูดิแต่เพื่อนผมเว้ยมันไม่ได้ซื้อคูณ2หาอะไรเลยมันได้เว้ยกูงงเลยว่าคืออะไรวะคือผมก็ซื้อคูณ2นี่ว่าทำไมมันไม่ได้หรือ game pass ไม่ทำงานไว้ฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ไม่มีคนเข้ามาด้วยว่าได้ไงวะเนี่ยโอเคอันนี้ก็เรื่องราวทั้งหมดเลยก็คือเป็น game pass ที่ผมเนี่ยทำการมาสรุปว่าซื้อแล้วคุ้มหรือเปล่านะครับผมใครคิดว่าไหนเนี่ยคุ้มก็ลืมคอมเมนต์กันด้วยส่วนตัวผมเนี่ยคุ้มที่สุดคือเป็น game pass หาผลนั่นเองนะครับผมแต่มันก็แพงมากๆนี่นะครับมี game pass หาผลแล้วก็ดาบโยรูแค่นี้นะครับผมไม่ได้ mastery ด้วยนะครับผมแค่2อย่างนี้นะ3อย่างดีนะครับแค่นี้เองนะครับผมที่ผมคิดว่าคุ้มมากๆนะครับควรไปซื้อนะครับเครื่องตรวจจับผลปีศาจนี่นะครับผมแล้วก็ดาบโยรูแล้วก็อย่างหนึ่งเลยก็คือ mastery แค่นี้เองนะครับ3อย่างนี้ถ้าใครมีตังก็ผมแนะนำซื้อแค่3อย่างนี้พอนะครับไม่ต้องไปซื้ออื่นแล้วนะครับผมโอเคก็มานี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการแบบว่าพิมพ์คำว่า FC นะครับผมใน map แค่นี้เองนะครับพิมพ์คำว่า FC เท่ากับได้ผลถาวรฟรีๆนะครับผมก็จะซื้อให้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่มีผลอะไรบอกพี่เดี๋ยวพี่จัดให้ละกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ใครอยากเป็นสปอนเซอร์แบบการส่ง Robux ให้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมพูดในคลิปนั้นเนาะโอเคเลยครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Robux แบบฟรีๆก็คือแบบว่าส่งแค่ 3,000 พอนี่นะครับผมแต่ก็โปรโมทในคลิปนั้นเลยนี่นะครับผมขอแค่ 3,000 Robux up นี่นะครับผมในคลิปนั้นแล้วก็ผมก็แค่โปรโมทแค่คลิปเดียวนะพอนี่นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับจุ๊บบ๊ายบายครับผมโอเคใครชอบดูก้าก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับขอคลิปนี้กี่ไลค์ก็ได้นะแล้วแต่คนดูเลยนะครับบ๊ายบายครับผม see you ครับผม